ผมบอกอาจารย์กูเสียให้มอเตอร์กูตัวเนี้ย โหดเกิน
ดักหกสิบสี่มิลนะครับ อ่าเทน้ำหนักก่อนครับ
โอ้โหโคตรสวยเลยครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาบิน Ultra C นะครับ ตัวนี้เป็นโฟม EPO นะครับเป็นโฟม EPO งานสำเร็จรูปนะครับจากต่างประเทศ ตัวนี้ประกอบเบ็ดเสร็จ ประกอบเบ็ดเสร็จก็ลำสอง ลำสองสี่
อ่า
ดักก็ประมาณหนึ่ง
ดูรายละเอียดครับ
หนึ่งต้นต้น หนึ่งต้นต้นเพราะดักตัวนี้สามารถที่จะ รองรับ
อ่า
สามเซลล์และสี่เซลล์ได้นะครับ Ultra C บินดีครับตัวนี้บินดีมากยอมรับว่าบินดี
แม่บอ
ก็เฉพาะ ลำประกอบพร้อมชุดไฟตัวนี้ตอนที่เบิกใหม่ก็จบอยู่ที่ประมาณ สี่สี่ต้นๆครับ เพราะว่าเป็นชุด EDF นะครับไม่รวมแบตนะครับไม่รวมแบต เดี๋ยวไม่แน่ครับอาจจะ อาจจะไม่มีอาจจะมีมือสอง แต่บินดีครับยอมรับว่าบินดีเลย แบตอันนี้ใช้สี่เซลล์นะครับสามเซลล์ได้สี่เซลล์ได้นะครับ
อ่าดูตำแหน่งนะครับ
อ่าขวาขวายกซ้ายยกขวายก อ่าโอเคครับผม
อ่า
นี่ดูอัตราความแรงครับ
เดี๋ยวมาชมประสิทธิภาพ
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆอ่าไปถ่ายนู่นกันเร็ว
เออนี่เลยมันเลยท้ายรถเลยท้ายรถเลยอันนี้อันตราย
กำลังเหลือครับกำลังเหลือ
อ่าเหลือเฟือเลยนะครับ
อุ้ยแรงจริงอุ้ยแรงจริง เป็นไงอ่ะ พี่บอกแล้ว ปิ้วไม่ทัน
อันนี้ตั้งเวลาบินไว้ห้านาทีนะครับผม
แรงขึ้น กูไม่เก็บมันนะถ้าคันนั้นมันถ้าคันนั้นมันต้อง
อันนี้บินแบบทำความเร็วหน่อยนะครับ
ว่าคันนั้น มันแบบจะหมุนไปไฟ
อืม
ถ้าเป็นจู
บินเนียนครับยิ่งเร็วยิ่งนิ่งครับบอกได้เลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นนั่นเหมือนกันนะอันนั้นนะหักแน่นะ
โอ้ นี่มันย่อยเสียงไง
เอออันนี้หักอันนั้นแรงกว่า
ยิ่งเร็วยิ่งนิ่มครับตัวนี้
ใช่ครับ
จานวาบอก
แล้วเราก็
นิ่งจริง
ไปต่อ
ของเขานี่ยิ่ง
ตอบสนองดี ดูครับโอเคครับนิ่งนะครับ
เดี๋ยวเราลองบินช้าๆให้ดู
กินคอมันกันเลย ถ้าเป็นกินน้ำลงไปอ่ะ
อันนี้ดับเครื่องร่อนแล้วนะครับ
เย็นเลย นี่พี่จะไม่หายใจเลยอะ ไม่หายใจเลย
อืม
ผมก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนาะอาจารย์วาเนาะอะไรนะอุลตร้าซี
ใช่ อุลตร้าซี
แล้วก็ขึ้นเองนั่งได้ปะ
เราก็ตั้งเวลาบินไว้ห้านาทีนะครับผม เป็นโฟม EPO นะครับค่อนข้างที่จะเหนียวแข็งแรง
ว่าชาร์จแบตแล้วยัง
ทนทาน
ชาร์จชาร์จมันเพื่อเครื่อง
ครับ ลองลองมาซัดยาวๆอีกหนึ่งรอบนะครับ
เฮ้ย ไม่ใช่คนเดิม
มาแล้ว
มาถึงรถหรือว่าคนเดิม
แช่ได้เลยนะครับ
อ้าว แค่ถึงรถหรือว่าคนเดิม อะไรนะ ยันยันบอกว่าไม่ใช่คันเดิม
ไม่รู้จะเป็นยังไงครับ
มาถึงรถ
สายมันก็ต้องอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าคันนั้นนะ คันเดิม
ดักหกสิบสี่มิลนะครับ
เออ
โอ้ เร็วแรงแซงนรกครับ
แต่บินดีจริงครับยอมรับว่านิ่งนิ่งมากอ่ะเออจากที่เคยเล่นเครื่องบินสายความเร็วมา
ใช่ครับ ผมยังอยากได้เลย
แรง
แต่ว่า
แล้วก็ชาได้นะครับ
เมียไม่ให้ตังค์ซื้อ
เริ่มมืดแล้วนะครับ
กีลำนี้มันเผาไล่เนี่ย
แล้วบอกก็รีบขุดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวหาที่ลงจอดแล้วนะครับน่าจะต้องลงพงหญ้านะครับดูแล้ว
เขาบอกว่ารีบเลย ขึ้นมาหมดเลยแล้วก็ก็ดูรีบเลย
แล้วก็ลอง test ก่อนนะครับถ้าเกิดลำที่เรายังไม่เข้ามือลอง test ก่อนว่าความเร็วได้ไหม
ตอนนาทีเท่าไหร่ยี่สิบ
ความสูงได้ไหม อ่า test น้ำหนักก่อนครับ
โอ้โหโคตรสวยเลยครับโอ้โห
ตัดตัดใบ
ครับเวลา
ตัด
อืม
เตือนพอดี
ยา
เรียกขี้ตลกเลย
test ไปแล้วหนึ่งรอบครับ
ว่าลำไม่ดี นี่ลำ
โอ้เรียกขี้ตลกเลย
เกือบ เกือบมิดครับ
ลำข้าวแรงกว่าเนอะ
มิดโคลน
ลำข้าวกับลำ
นี่นะครับใครจ้างไปตัดข้าวดีดได้เลยครับ
อ่าครับอ้าวทีนี้ เอาจริงนะครับ ตัดครับ ครับโอ้โหโดนโดนเกี่ยวนิดหน่อยไม่เป็นไรครับเป็นโฟมโฟมแข็งแรงมาดูดูโฟมได้
ไม่เป็นไรครับนักบิน นักบินพุ่งออก เก่งครับเก่งครับ
ว่ามันโดนอะไรแทงมาก็ไม่รู้
โฟม EPO ครับ
อืมน้ำรั่ว
โอเคนะครับฝากที่นี้ไว้เพียงนี้นะครับ